สวัสดีค่ะ แปด ประโยชน์ของการดื่มน้ำมะพร้าว หนึ่ง ดื่มน้ำมะพร้าวชะลอความแก่ สอง ช่วยดับกระหายคลายร้อน สาม น้ำมะพร้าวมีส่วนช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน ส่งผลทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสนั่นเองค่ะ สี่ น้ำมะพร้าวมีฤทธิ์ช่วยย่อยอาหาร และช่วยลดอาการกรดไหลย้อน ห้า ในน้ำมะพร้าวมีไขมันไตรกลีเซอไรด์ส่งผลดีต่อสุขภาพของหัวใจ หก เชื่อว่าการดื่มน้ำมะพร้าวก่อนนอน จะช่วยฟื้นฟูและบำรุงร่างกายได้ดี ในเวลาที่เรานอนหลับและช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใสนะคะ เจ็ด ช่วยลดอาการวัยทอง อารมณ์แปรปรวน ร้อนวูบวาบ เหงื่อออกต้องดื่มน้ำมะพร้าวค่ะ แปด ข้อสุดท้าย น้ำมะพร้าวช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศจริงไหม เนื่องจากน้ำมะพร้าวมีวิตามินแร่ธาตุหลายชนิด ที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ซึ่งอาจจะมีส่วนช่วยในการเพิ่มสมรรถภาพได้ เพราะการไหลเวียนของเลือดมีผลต่อการถึงจุดสุดยอดทางเพศค่ะ ยังไงแล้วก็ควรดื่มอย่างพอเหมาะพอควรนะ